สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เฮียศรในซีรีส์กับในชีวิตจริง เฮียไหนวีนเก่งกว่ากัน มาฟังคำตอบในไลฟ์ของเฮียได้เลยค่ะ และเฮียศรในชีวิตจริง ชอบเด็กหรือผู้ใหญ่ คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ
พูดมากว่ะ กูจูบปากเปื่อย มาจูบหน่อย การวีนมันเป็นละครทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นตัวจริงนะครับตัวจริงก็วีนตัวปลอมก็วีนค่ะ ฮะมัดผมทีค่ะไม่มัดเป็นใครมาสั่งไม่ใส่แว่นเหรออย่ามาแต่งการละคร เขาไม่ได้เรียกการละคร เขาเรียกว่าการละเทศะจะรู้หรือเปล่าอยากโดนเฮียดุเป็นใครมาสั่งปะขอหวยมันจะออกแล้วไปลุ้นหวยนุ่นเรื่องอะไรคะจะไปบูชายันจะไปบูชายันเลยตัดหัวแล้วโยนให้สิงโตกินทำไมไม่รู้พูดจนปากฉีกถึงขมับแล้วพี่เล่นเรื่องอะไรเนี่ย เอาไปบูชายันอีกคนนึงโอ้โหนี่ปากอยู่นี่แล้วสู้มือนี่สู้อยู่แล้วอย่าไปยอมคนเราเคยยอมแล้วเหมือนกันเป็นดาราหรือมิจฉาชีพคะก็อย่าเห็นใส่ของมีค่ามาเจอแล้วกันจะลูดให้หมดเลยเราจะพูดกันดีๆน่ารักน่ารัก ไม่วีน เราจะตีกันทุกวันแบบนี้อีกนานปะ feel พ่อกล่อมนอน พ่อมากปะ พ่อมากไหมเคยโดนพ่อตีปะล่ะไหนบอกจะคุยกันดีๆมันมีคนไม่ดีไงคุยกันดีๆเนี่ยโอ๊ตหน้าเด็กกว่าใครบางคนก็จริงน่ารักกว่าด้วยโดนเฮียดุเป็นอะไรอยากโดนดุวะการเป็นไงบอกดิโบจะพูดอะไรเห็นด้วยหมดเลย ชักจูงง่ายนะเนี่ยไม่อิจฉาแต่หมั่นไส้ที่พิมพ์ไปไม่จริงเชื่อหมดอ่ะนี่หูเบาโอ๊ตอายุ30หน้าเด็กคนอายุ20หมายความว่าไงนะโอ๊ตอายุหน้า30หน้าเด็กกว่าคนอายุ29คนหนึ่งอีก ยังไงพรุ่งนี้มาเปล่าเทียนหอมเหรอ มาไหมพรุ่งนี้ เทียนหอม หน้าเหมือนโคโค่ เดี๋ยวว่าเนี่ยลงไลฟ์จะไปซื้อพริกกับเกลือต่อติงต้องอะไรนะ โพลี่ สมมติว่าโดนชาวเน็ตลุมด่าเราจะต้องซื้อสมุด เล่มเท่าไหน ใครจะกล้าว่าโอ้โหใครจะกล้าว่านี่ที่ไม่จดอีกเท่าไหร่ มีกี่คนนี่ขนาดอ่านไม่ทันนะถ้าอ่านทันเนี่ย ไม่รู้ว่าเล่มนี้พอไหม เมื่อไหร่จะมาสุราษฎร์คุณบริษัทตอนนี้เหลือแค่นั่งรถไปบางกรวยไปบางกรวย ไปร่ำรวยอยู่ลำลูกกาไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา เธอวีนเราแล้ววีนตอนไหนวะฮะ วีนไงวะ ไหนยิงมาดิยิงคำถามมานี่ไม่เคยตายมาอยู่แล้วนอกจากตายจริง จะลาแล้วหัวเหรอ เรื่องพี่โอ๊ตค่ะทำไมอยากฟังเรื่องเขาจังเลยอ่ะเป็นแฟนเขาเหรอ อยากเป็นแฟนเขาไง ไม่มีวันได้เป็นหรอก อยากฟังเรื่องพี่บ้างเอาเรื่องอะไรพี่มันเป็นคนมีปัญหาเยอะอยู่แล้ว วันนี้หล่อจังคะ วันอื่นเป็นไงไหนพูดมาดิ วันอื่นไม่ดีเลยเหรอไม่เคยดีเลยเหรอวันอื่นหล่อเหมือน30 กุมภาเลย ยังไงนะ หล่อเหมือนไฟเหลืองเลยค่ะเกือบจะหล่อ หล่อแป๊บเดียว วันนี้ลุงกินน้ำตาลยัง น้ำตาลอะไรวะ ใครเขากินน้ำตาลเล่นกันบ้าปะเนี่ย ทำไมใส่แว่น แต่ถ้าไปใส่หน้าเราเราจะโกรธปะล่ะ อยากให้เล่นอันนี้เหรอหรือว่าไง พูดไม่ชัด แล้วมีปัญหาปะล่ะ อายุ29บอกเป็นเด็กงั้นพวกหนูคงเป็นทารกอ่ะ งั้นก็อยู่ให้ถึง29แล้วกัน อยู่ให้ถึง ขอให้อยู่ถึงนะ เลิกปากแซบ EP ไหน ถ้าไม่แซบเดี๋ยวจุ้นไม่กล้าจูดิ จุ้นมันชอบของแซบ พูดอะไรวะ พูดอะไรวะเนี่ย โอเค No, thank you for the dark cat ครับ โจโบอะไร ออฟสยาม cover อยู่ cover อยู่พี่ ช่วงนี้เป็นกระแสเราก็ต้องแบบ เราเป็น user เราต้องเสพ เราไปเล่น จริงครับ ในชีวิตจริงก็ไม่ชอบเด็กครับชอบคนแก่กว่าครับ
ด่ากูแก่เหรอ มึงด่ากูแก่เหรอ ฮะ
โหปีเดียวเฮียสอนแล้วกันซีรีส์เฮียสอนจะต้องยิ้มครับ
อ๋อ
จะยิ้มกี่โมง ทุกวันนี้ยังไม่เห็นเฮียสอนมีความสุขเลย
ยังไม่ยิ้มเลย
เขามีความสุขบ้างยังวะ
เขามีความสุขเวลาอยู่บน
บนกล้องนะ
กล้อง